สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้ผู้หญิงนะคะ ทีมผู้หญิงก็จะออกมาตัดหัวมันแล้ว ผู้ชายขุดลงไปตรงโน้น แต่ผู้หญิงก็จะนั่งตัดหัวมันแบบนี้นะคะ นั่งตัดลำมัน นั่งตัดหัวมัน ผู้ชายก็ขุด ผู้ชายจอดหน้าแล้ว แต่ผู้หญิงก็พากันตัดลำมัน เสร็จแล้วก็จะตัดหัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ้ยก็จะไปตัดหัวมันฝั่งทางโน้นเนาะ นี่นะคะ นั่งเป็นแบบนี้นะคะ ตัดลำมัน ตัดลำมันแล้ว นี่เด้อ เขาบ่เอาบ่ มันยังเหลืออยู่ พากันตัดลำตัดหัวแล้วบัดนี้ ผู้ชายก็ซอดหน้าอีกแล้ว ยังเหลืออีกหน้าหนึ่ง ผู้หญิงก็ตัดแล้วบัดนี้ ตัดลำมัน ลงแขก ลงแขก อ่ะ นางตัดหัวต่อ นี่แหละ มันเน่า โอ้ย ขามันบ่ได้เอามา มันก็ตัดหัวมันนี่ หัวมันก็เน่า เดี๋ยวผู้ชายก็สิลงมาอีกแล้ว โอ้ย บ่งามคืออันล็อกยาง ล็อกยางสิหัวใหญ่ อันนี้สิหัวบ่ใหญ่ปานใด มาแล้วผู้ชาย ลงมาเอาอีกหน้าหนึ่ง ก็ใกล้สิค่ำแล้วล่ะ ดีแท้ตอนนี้มีอันรถไถไถเอา ก็บ่เมื่อยปานใด ตอนนั้นเอาไม้โย่ให้เบิ่ง ตอนไปไฮ่นั่นโย่ให้เบิ่ง เขาสิเอาเหล็กงัดงัดงัดขึ้น อันนี้เอารถไถนี่ไถนี่ไถเป็นแบบนี้ แบกเสียมมาอีกแล้ว แบกเสียมมาอีกแล้วก็สิขุดแล้ว
แม่มันจะหันแหลมก็โหมันก็กองคนนั้นอยู่เด้เว้าแล้ว
มันก็คือของเฮาธรรมดาแล้วโหดกอะไรนี่แล้ว ก็โหมันก็มีคือล็อกยาง ถ้าได้ซ้ำนี้ก็โอ้ยปูลาเนาะ มันปลูกลาบ่ปลูกปีหัวปีเพราะว่าปีกายนี่ ฝนบ่มี ฝนบ่มี พากันตัดพากัน
มันเอามาตะมุกนะ
มันไม่คือเดี๋ยวเนาะ มา ตัดเอาอีกแล้วมัดเอาแล้วลำมัน จ้างแน่ลุงแขกแน่เอาแห้งกันแน่พี่น้องกันแน่ ซอยกัน แต่ตอนนี้หัวมันมันเน่านี่ หัวมันเน่า
แม่นเบิดประกองน้อยเราแค่ไปเนี่ยตอน กองน้อยเราแค่ไปนี่แม่นเบิดบ่
ให้ผู้ชายพักผ่อนซะก่อนเปลี่ยนกันพักเมื่อกี้นี่ผู้หญิงพักผ่อน วันนี้ผู้ชายพักผ่อน ได้หลายเติบอยู่ดอก มาเด้อมาเด้อ FC มาเบิง พี่น้องเฮา มันนะมันได้ลื้อได้ถอนบ่แม่นว่าสิเฮ็ดแบบยางพารา ยางพารานี่มัน7 ปีแล้วก็ได้กรีดแล้วก็บ่ได้ลื้อถอน มันนะ ปลูกแล้วใหญ่แล้วก้นแล้วก็ปลูกอีก พากันพักผ่อนแล้ว พักผ่อนซะก่อนเนาะผู้ชายก็พักผ่อนผู้หญิงก็ตัดหัวแล้วบัดนี้ แต่ว่ามื้อนี้บ่หนาว เมื่อคืนเมื่อวานนี่หนาวหนาวทั้งลมทั้งหนาว มื้อนี้ผัดแดดแล้ว แดดร้อนแล้ว ถ้าแดดร้อนมันยากเลยฝนมันเนาะมันเหนื่อยมันเมื่อย ไปไสก็ไปโลดขึ้นเทิงกับขึ้นโลดพุ่น แล้วจังคอยลงมา ขยายไปตลอด ผู้ชายก็พักผ่อน ผู้ดุผู้มันกับมัดลำมันล่ะนี่ เก็บแล้วก็มัดเอาพันธุ์มัน บางคนพัดบ่มีพันธุ์มัน ให้ผู้ชายพักผ่อนซะก่อน แม่หญิงก็ตัดหัว แบ่งกันพักเนาะ สอดหน้าแล้วก็พักตามอัธยาศัยแล้ว มีแต่ป่า มีแต่นั่นในสวน ภูเขาเหล่ากาทั้งเบิด สวนมะ สวนปอ สวนมันบ้านเฮา บ่แม่น แต่ว่าดินอันนี้มันก็งามอยู่ มันบ่แม่นดินภูดินผาเนาะ มันก็งามอยู่ เด้อ ของเจ้ยสิตัดหัวมัน ผ่าก็แบบนี้เด้ มีดบางๆ แบบนี้แหละ มันจังเบา ตั้งแต่มันติด บ่ทันได้ล้าง แบบอื่นบ่ได้เด้ ต้องเอามีดแบบนี้มันจังบ่ปวดแขน บางคนก็พักผ่อน บางคนก็เซาฮ่มเซาเงาซะก่อนล่ะ บางคนก็บ่พักแล้ว ยามพักก็ไปละตัดหัว แล้วก็ไปมัดเอาพันธุ์มัน ขอบคุณหลายๆ เด้อ ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวสิตัดหัวมัน สิบ่ทันเขา <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมเด้อ มาให้กำลังใจเจ้ย จำปาดงนะเด้อ มาขุดมัน มื้อนี้มาขุดปอขุดมันเนาะ <laughs> อ๋อ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ